วันนี้พามาดูงานติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าครับ ตัวนี้เป็น Isuzu mu-x นะ ตัวนี้สามารถสั่งงานเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ครับ ที่รถจะมีปุ่มกดเปิดอยู่ในรถนะครับ กดเปิดอยู่ท้ายรถ กดเปิดอยู่ใต้ฝากระโปรงรถ มี สาม จุดในการสั่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโช้คใหญ่ตรงรุ่นนะ โช้คยาวยกสูง ไม่ใช่รุ่นโช้คสั้นนะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นของปี ยี่สิบ เลยยกสูง สั่งปิดเปิดจากรีโมทได้นะครับ มีปุ่มกดในตรงนี้ด้วย มีปุ่มกดเปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้มี Active Sensor ด้วยนะครับ มีระบบกันหนีบครับ ระหว่างที่เรายืนอยู่ถ้ามีฝาท้ายลงมานะครับ ปิดฝาท้ายถ้ามีการยืนอยู่นะครับ ฝาท้ายมันจะหยุดเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะมีกันหนีบให้ด้วย ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์กดเปิดปิดฝาท้ายติดตั้งเข้าไปในรถให้ด้วยนะครับ ในชุดก็จะมีโช้คสองต้น มีกล่องควบคุม มีชุดรับสัญญาณรีโมทนะครับ มีสวิตช์กดปิดเปิด